คัดเลือกโอลิมปิก 2024 ปิดโอกาสวอลเลย์บอลหญิงชาติเล็กไปแข่งจริงหรือ ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ วอลเลย์บอลหญิงในโอลิมปิก 2024 มีระบบการคัดเลือกต่างไปจากเดิม เช่นการยกเลิกการจัดชิงแชมป์ทวีป อิงจากอันดับโลกเท่านั้น หลายคนจึงมองว่าปารีส 2024 กีฬาวอลเลย์บอลไม่ใช่มหกรรมกีฬาของคนทั้งโลกอีกต่อไป มีระบบโควต้าผูกขาด ชาติมหาอำนาจลูกยางเท่านั้น จนส่งผลกระทบถึงวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราด้วย ว่ากันตามตรงคือระบบเดิมจะเอื้อให้เราได้ไปโอลิมปิกครั้งนี้มาก แค่ลุ้นให้จีนและญี่ปุ่น ผ่านรอบแบ่งกลุ่มอัตโนมัติ จะเหลือไทยกับเกาหลีใต้ดวลกันรอบคัดเลือกเอเชีย ซึ่งฟอร์มช่วงหลังเก็บกินไม่ยาก เราไปชมวิธีคัดเลือกทีมไปโอลิมปิก 2024 แบบคร่าวๆ ซึ่งมีจำนวน 12 ทีม เล่นรอบสุดท้าย 1. ทีมชาติเจ้าภาพฝรั่งเศส 6 ทีมนำอันดับโลก 1-24 แบ่งเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มละ 8 ทีม แชมป์และรองแชมป์แต่ละกลุ่มได้ไปโอลิมปิกใช้อันดับโลกในวันที่ 17 ตุลาคม 2022 หลังจบชิงแชมป์โลกที่ไทยได้ไปแน่นอนแล้ว 1 ทีมเท่ากับทวีปไม่ได้สิทธิ์จาก 2 ข้อแรก คาดว่าเป็นทวีปแอฟริกาใต้ ตามกฎสภาโอลิมปิกต้องมีทีมแข่งรอบสุดท้ายครบทุกทวีป 4 ทีมเท่ากับอันดับโลกที่ดีที่สุดหลังจบเนชั่นลีก 2024 นับเฉพาะทีมไม่ผ่านคัดเลือก 3 ข้อแรก จะคล้ายกับเคสที่เราได้ชิงแชมป์โลก 2022 เพราะอันดับโลกดีที่สุด เห็นอะไรจากระบบนี้บ้าง นั่นแสดงว่ามันจะมีเพียง 24 ทีม มีส่วนร่วมกับการคัดเลือก ส่วนประเทศไม่ได้มาเก็บคะแนนในเนชั่นลีกแทบถูกปิดโอกาสไปเลย ถ้าระบบเดิม อินเดีย อิหร่าน คาซัคสถาน และประเทศอื่นๆ มีลุ้นหมดจากชิงแชมป์ทวีป ให้เขาไปปั๊มคะแนนผลักตัวเองขึ้นมาติดท็อป 24 ก็ไม่ได้ เพราะช่องว่างคะแนนมากเกินไป นับร้อยแต้ม ไม่มีแมตช์แข่งเยอะ ความตื่นตัวพัฒนาสร้างทีมน้อยลงตามไปด้วย เพราะเขารู้ล่วงหน้าว่าไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน อย่างไรก็ไม่มีโอกาสไปโอลิมปิกแล้ว ระบบนี้ยังการันตี top 4 ของโลกได้ไปโอลิมปิกแน่นอน เพราะอย่างไรเขาจะยังอยู่ในโควต้า C อันดับโลกดีที่สุด พอรู้ว่าได้ไปแน่ๆ อาจเกิดสถานการณ์ เช่นนัดสุดท้ายดึงชาติอื่นเข้าที่ 2 แทน แล้วตัวเองไปเอาโควต้า 4 อันดับโลกดีที่สุด ถ้ามีทีมแต้มขาดได้แชมป์กลุ่มก่อนแมตช์สุดท้าย มักจะรู้ตั้งแต่ก่อนแข่งจบว่าโควต้าจะไหลไปถึงอันดับไหน การแพ้ชนะของเขาจะมีผลกับทีมอื่นทันทีด้วย ศักยภาพทีมรอบคัดเลือก เช่นประเทศไทยอาจต้องเจอเซอร์เบีย อเมริกา ตุรกีในกลุ่มเดียวกัน เรียงวนไปตามอันดับโลก โอกาสผ่านจากรอบนี้ว่ากันตามหน้าเสือ คือยากมาก นักวิเคราะห์จึงมองว่าการได้ไปอันดับโลกจึงง่ายกว่า แต่ก็ยังยาก มีข้อแม้ว่าด้วยระบบนี้ตัดชาติเจ้าภาพแอฟริกา ตบกันแทบตายทีมได้ไปก็คือท็อป 10 ของโลกนั่นเอง เราต้องเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุดก่อนถึงประกาศ final 17 มิถุนายน 2024 เพื่อพาตัวเองไปอยู่อันดับสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ที่ระบบคัดเลือกนี้จึงไม่มีที่ว่างสำหรับชาติเล็ก และต้องสู้กับอะไรอีกมากจำกันได้ไหมว่าทำไมเราไม่ได้ไปโอลิมปิก 2016 แต่เมื่อกติกาเป็นแบบนี้เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดในระบบคัดเลือกโอลิมปิก 2024 บางทีเราอาจเอาความอัดอั้นตบเป็นแชมป์กลุ่มเลยก็ได้ใครจะไปรู้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกของวอลเลย์บอล คงต้องให้กำลังใจ และติดตามเชียร์สาวไทยกันต่อไป อ้างอิงข้อมูลจากโอลิมปิก IOC Olympic.com FIVB VolleyballWorld.com และขอบคุณข้อมูลจากหงดรุณและ True ID อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด็ดในครั้งต่อไปค่ะ